และอบรมสร้างคนดีสีสยามเอ็นรู้ผู้มาสง่า เอ่ยนามแล้วภาคภูมิใจ ธงแสกเขียวพันเกลียวสามัคคี หลักชีวีคือพระธรรมคำจุนไว้ ศิษย์ผู้เวียงสร้างชื่อเสียงเกียรติวินัย แกร่งกายใจกล้าหาญกตัญญู เรามีความรู้ชูเชิดหน้า ศีลธรรมจรรยา มารยาเชิดชู เก่งกีฬา พาเฟื่องฟู เราศิษย์มีครูอยู่ในธรรมแต่กรรมดี
การ ที่เคารพอย่างสูงครับผมนายเอกชัย วิวัฒน์วงตระกูลครูผู้ช่วยงานพิเศษหัวหน้าประจำ ด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพลศึกษาวันนี้เรานำเสนอ Best Practice ของกลุ่มสุขศึกษาและพลศึกษา ซึ่งภาพรวมนั้นเรานำเสนออยู่สองสองภาพ ภาพ แยกเป็นรายบุคคล ซึ่งสมาชิกในกลุ่มสาระเรามีทั้งหมด แปด คน แปด คนเราถือหลักการว่า หนึ่ง คน หนึ่ง best ครับ หนึ่ง บี พี แล้วคราวนี้ แปด คนมีหนึ่ง ของของรายย่อยและก็รายคุณภาพของกลุ่มสาระเป็น best ของกลุ่มสาระเรานำเสนออยู่ทั้งหมดสองไอ้สาม best นะครับ best แรกก็คือ ในเรื่องของโครงการส่งเสริมสุขภาพเราได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับ การเฝ้าระวังสุขาภิบาลผ่านอ่างเก็บน้ำนี้ก็เป็น best นะครับเรานำเสนอทั้งหมดสาม best ของภาพรวมของกลุ่มสาระครับ
Best ส่วนใหญ่จะเป็น best ที่จะ ส่งเสริม
ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพครับ
แต่มันเป็นยังไม่เป็น best ที่ไปทำให้การเรียนรู้สุขศึกษา ดีขึ้น
ตรง best ตรงนี้นี่ส่งเสริมเพราะว่าเป้าหมายจริงแล้วสุขศึกษาพลศึกษาผลลัพธ์ก็คือสุขภาพ
ใช่ป่ะ อืมอืมอืม
นะครับสุขภาพเพราะฉะนั้นลูกพวค เป้าหมายก็คือสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
best ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลนอกโรงเรียนครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการสอนเราสอนอยู่สองสองอย่าง
ครับ
ห้องเรียนใหญ่นอกห้องเรียนแล้วก็ในห้องเรียน
อืมอืม
เราถือทฤษฎีของเหรียญสองด้านครับ
ครับ
เหรียญด้านหัวก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในในห้องตามแผน
ในห้อง
ซึ่งเรามีแผนการจัดเรียนรู้วางแผนไว้ก่อน แล้วก็ ด้านก้อยก็คือการสอนนอกห้องเรียนจะเป็นกีฬาภายในกีฬาภายนอก การเฝ้าระวังสุขาภิบาล
นี่เป็นเป็นเบสที่จะช่วยเสริม
ต่างๆเป็นเบสซึ่งมันส่งมาถึงสุขภาพเป็นผลลัพธ์ครับ ครับเรียนเชิญท่านไทยภาพร่วมด้วยครับ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังบันทึกวิดีโอครับ
การการตรวจหรือยัง
ยังค่ะเพื่อนกำลังออกเดี๋ยวนั้น
เอามาแล้ว ไป
ทำไมสีแดงแจ่ม
วิทยาศาสตร์น้อย
นี่พี่ดูพี่ดู
ของกลุ่มสุขภาพมาครับ
Best Practice ขณะสุขภาพและปรินิพพาน
ของมอะไรนะคะอาจารย์
ทั้งหมดแหละครับมัธยมครับมหนึ่งถึงมหก
อาจารย์สงสัยไหมอาจารย์
อาจารย์สอนวิชาสนใจค่ะสีสันตอนแรกสนใจที่สีสันก่อนนะคะ
ย่อหลายย่อหลายแค่พอมาสีเขา
ตอน ตอนแรกมาดูพัสดุตาสีก่อนค่ะนะคะแต่
ดูด้านใน
พอเปิดดูด้านในอ้าวน่าสนใจทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ
รูปภาพของท่านผู้การใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะคือ ท่านผู้อำนวยการนี่ก็ช่างมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะอนุญาตให้ลูกน้องทำด้วยด้วยด้วยเนี่ยวัสดุด้วยกระดาษที่โอ้โหแพงมากเลยนะคะนะคะ
มันจะต้องเอาไว้เผยหน้า
พอดูไปดูยิ่งดูไปดูมานะคะยิ่งดูน่าสนใจนะคะเพราะว่าพอดูแล้วเนี่ยสามารถทำได้ปฏิบัติได้จริงและเกิดผลแก่ผู้เรียนจริงๆก็เลยถือโอกาสขอเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับได้แชมป์พอได้แชมป์เราได้โล่อันนี้ต้องมามีการเผยหน้า นะครับก็รวบรวมเป็นเป็นเอกสารการดำเนินการเรียน ตรงนี้เป็นของที่ถูก ซึ่ง ผลลัพธ์ก็คือสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วอยู่ในสังคมมีความสุข นะครับว่านี่คือลูก ภวคพันธุ์แท้ห้องนี้จะมาได้ตรงนี้เนี่ยมาจาก พี ดี ซี หลายหลายเรื่อง แล้วก็การเรียน การเรียนรู้ต้องใช้วิจัย ครับเป็นเอส
รวมทั้งครูด้วยไหมคะครูสุขภาพดีไหมคะ
สุขภาพดีด้วย
ผมเป็นเป็นต้น
เอคืออะไรคะ
เอตัวไหนครับ
เอข้างบนหมุนเวียนมา
เรียนโอ้ ปรากฏว่าแม่ครูภาษาอังกฤษไม่ใช่ครับนี่ก็คือตัวนี้แหละครับตัว practice ครับปฏิบัติครับ คือวางแผนวางแผนแล้วดูดูปฏิบัติอันนี้ก็มีการเช็คครับเช็คแล้วก็มีการ action
อ๋อ
ก็มาอีกครั้งหนึ่ง
Action
ครับ action plan ครับ plan ครับ plan วางแผนเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติก็คือดู พอดูแล้วก็มีการมาเช็ค โดยการพอเช็คเสร็จแล้วก็เข้าเข้าเป็นงานงานวิจัยนะครับ เก็บข้อมูลแล้วก็รายงานอย่างเป็นระบบ มันก็กลายเป็น best ของของหมวด ซึ่งเรามานำเสนอทั้งหมดสาม best ของหมวดดังต่อไปนี้
มันจะได้ผ่านพี่น้อง
เห็นว่ากำลังสิถ้ามาครบอีกพอดีท่านประธานมาพอดีก็เลยบรรยายพิเศษ
จะมีอะไรพิเศษให้แขก
มีอีกครับดูไปก็จะมีเห็นของดีครับ
ของสัมมนา
มีครับ ความที่ที่ flowchart เนี่ย flowchart อยู่ข้างหน้าที่ถือเนี่ยจะสุขภาพดีได้อย่างไรเนี่ยมันมาจากการวางแผนแผน
ว่าเจียวไปขยับรถว่าเจียวถุงแก้วมาอีกลืม
ในมือนะครับในวงจรก็คือการบันทึกโครงการ แล้วก็การเฝ้าระวังอนุบาลอาหารและผักในโรงเรียน โครงการตรวจสอบ
น้ำเผือกเขาจ้ะ
ในชุมชน ชุมชนก็คือผู้ปกครองพ่อแม่นั่นแหละมันก็ส่งข้อมูล แล้วก็กิจกรรมต่างๆกิจกรรมข้างนอกนะครับ ที่ที่นำเสนอ
ฉันไปส่งปัญจาเนาะ Best Practice อาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้ส่ง
ตรงนี้แฟ้ม แฟ้มที่เราบอกว่าแฟ้มสะสมใช่สะสมจริง สะสมจริงเป็นแฟ้มสะสมมันจะเป็นแฟ้มพัฒนางานได้มันต้องมีส่วนที่สามก็คือ best นี่แหละครับ best นี่เป็นส่วนที่สามในนี้นำเสนอสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งประวัติข้อมูลทั่วไปส่วนที่สองผลงานที่เคยทำวงเล็บเราจะส่งข้อสอบสี่สามปีย้อนหลัง อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ก็แล้วแต่ ประวัติทั่วไป ประวัติทั่วไปแล้วคราวนี้ไอ เราก็จะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อเอาไว้ว่าสะสมอะไรซึ่งมันจะต้องไปสอดคล้องกับด้านที่หนึ่งที่สองมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็คุณภาพการปฏิบัติงานด้านที่สองด้านที่สามเป็นผลงานทางวิชาการที่ว่าก็การเป็นพวกเบสนี่แหละครับผลงานวิชาการของครูซึ่งรวมกันสามสามตอนนี้เขาเรียกว่าแฟ้มพัฒนางานซึ่งเราเอามาวางตรงนี้ทั้งแปดคน หนึ่งคนหนึ่งเบสก็คือสามารถส่งเป็นผลงานทางวิชาการได้
น่าชื่นชมจริงๆนะคะพวกเรา
อ๋อ ผมให้ผมหน่อยครับ
น่าชื่นชมในความมุ่งมั่นจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้แก่เราซึ่งน้องๆพวกนี้เขาจะต้องเริ่มสะสมย้อนหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนคุณป้าก็จะไปแล้ว คุณป้าก็จะไปแล้ว I retire
คือจัดระบบนิดนึงถ้าจัดระบบได้แล้วมันก็ไม่สเปซสปะครับคือชกนิดเดียวสักนิดเดียวก็เข้าเป้ามันไม่เหนื่อยครับ
เพื่อเป็น prepare is half done เนาะเตรียมตัวดีมีชัยไป
ถูกต้องครับ
ไว้วันหลังพวกเราอาจจะ ยายเดินไปหน่อย ลูกชายพวกนี้จบจากเรียนเราสองคนขณะนี้อยู่ต่างประเทศหมดว่างั้น เขาไปทำอะไรกันอยู่นะคะตอนนี้
นิทรรศการของสถานศึกษาประเภทที่หนึ่ง โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายนะครับการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนชั้นที่สามและ
แล้วคนโตนะคนโตที่กลับ
ค่ะ
ที่ที่เรียนวิศวะคนโต
ค่ะ
เขาก็จะ บินไปบินมาระหว่าง ไทยอินโด มาเลเซียสิงคโปร์
อ๋อ
เวียดนาม
เอาที่เดียวกับลูกพี่เลย
ก็จะไปอย่างนี้แหละ
ประชาสัมพันธ์ครับ
มาอาทิตย์หนึ่ง
ขอให้เด็กชายกิติคุณ
ทำงาน
ธนวุฒินักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทับหนึ่งและนางสาวทิติวรรณประธานพรนักเรียนชั้นม
ไปอยู่บริษัทอะไรนะคะ
.ห้า ติดต่อพบคุณครูที่กลุ่มสาระสุขศึกษาในเวลานี้ด้วยครับ
น่าชื่นชมจริงๆนะคะพวกเรา น่าชื่นชมในความมุ่งมั่นจริงๆนะคะน่าชื่นชมจริงๆนะคะพวกเรา ดูแล้วเนี่ยสามารถทำได้ปฏิบัติได้จริงและเกิดผลแก่ผู้เรียนจริงๆก็เลยมีโอกาสขอเลยนะคะ ขอเลยนะคะ ค่ะ ขอเลยนะคะขอเลยนะคะขอเลยนะคะ
ภูเวียงวิทยาคม แหล่งอบรมสร้างคนดีศรีสยามเห็นรู้คู่ฟ้าสง่างามเอ่ยนามแล้วภาคภูมิใจ ธงแสกเขียวพันเกลียวสามัคคี หลักชีวีคือพระธรรมคำจุนไว้ ศิษย์ภูเวียงสร้างชื่อเสียงเกียรติวินัย แกร่งกายใจกล้าหาญกตัญญู เรามีความรู้ชูเชิดหน้า ศีลธรรมจรรยา มารยาเชิดชู เก่งกีฬา พาเฟื่องฟู เราศิษย์มีครูอยู่ในธรรมแต่กรรมดี